จะพ่ดให้พี่น้องจะคุณนี่มาย่างออกกําลังกายจะพี่น้องอยู่เฮือนมันอุดอู้จ้ะก่เสียดหยังไดยุดยันเสาอาทิตย์อาทิตย์นี้ได้ยุดโอ้มีแหงมาจ้ะมาออกกําลังกายนากาจพี่น้องมาแลนมาจ็อกกิ้งยังน้อยจ้ะเขาป่าเขาดงเนี่ยมันก็อยู่ตามริมแม,ม่น้ำตกเนี่จ้ะยินมาอกัน เียาบรรยากาศน,กาน้ำตกชิลๆจากพี่น้องมาเ่ยเก็บบรรยากาศให้พวกอีกแล้วจ้ะกรับนีละบนโบสลุลูทชาแนลจ้ะมามาจา้ะมาย่างจกจิ่งกันมนันเขาออกร่างกายกันเขาเน่ะพี่นอ้อง เฮ็ดคอยหรือว่าพี่น้องนำมุณนี่ค่ะลายเฮ็ดออกเฮ็ดเฮ็ดเอเฮ็ดเพิ่งกับลายอยู่พี่น้องพอได้เก็บอยู่จากแถวเนี้ยจ้าจ้าย่างกันจ้า น้ำมันเฮ็ดเฮ็ดออกพอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องป่าเฮ็ดหมดแหล้วน้ำมันมันนึงมีแต่หินพี่น้องมันพอสิได้ลายดอกแต่พอจะได้แกงแตกละปีอะไรจ้ะจ้ะพ่นก็นจะมาย่างออกกับร่งกายลายอยู่จ้ะนึ่มนน้องตุไม่ได้ถกป่าย่างออกจอกกิง้งใจหน่อยพี่น้อง ป,ปาเขทีงนี่ถ้าหน้าฮอนนำ้ำมอสิกิครับมนะันแนนเดคลัสหน้าฮอนจ้ะาแคปมดกระสิหมักออกนี่น้ำมันดีขคือกันพี่น้องเแคปเพิ่งจ้ะเพิ่งหวานเพื่อมาประทัดมันเท่าบานทินเมื่อพี่น้องเลยอยากพามาย่างนเะบ,นะบิร์มังคุก์มอมสิกิเดคลัส มบรรยากาศน,น้ำตกกับหมด้วยจ้ะพี่น้องอไหลลงไปหาหมู่บ้านข้างล่างเลยจ้าถ้าบ้าน,น,นเฮาวเลยว่าลงเล่นกันแล้วเนาะนะพี่มูนแล้วเนาะมีห่วงยางเป็นท้องไฟท้องมา่านเลเนาะพี่น้องเน็กน้อยกับที่เลน,นต้องเป็ลูกเล่นมาได้อหนาวแห้งพี่น้องจ้าน้าเย,ย็ยนเย็นแลยเพราะว่าสภาเมือเ่อวานอย่างไรจ้ะลงแตะกับมาได้เลยลนะ่ะเย็ยนเรานีนพี่น้องนทำมือเนี่ย จะเป็นเห็ดเพิ่งดอกน้อยเห็ดเพิ่งขมนะจ๊ะออกลายได้พี่น้องไอ้น้ำมันนี่ก็ได้มันถ้าวะม,มีเห็ดกระตัดเห็ดหูหนูคือข้าวเจ้านะเอาวตาก็ได้น้ำมันนี่จะออกลายหลายตัวปกตินะ้ำมันนี่จ้ะเจ้ามันยังออกง่าย นี่พี่น้องน้ำมันนี่ยปกติมันจะออกเต็มเลยจ้ะน้ำมันนี่เให้เพิ่งดอกน้อยให้เพิ่งขมนะจ้ะแถวหนูมันมมีหลายคือทางสุนเจ้าน้ำมันนี่มันจะไปเวิร์ดขึ้นผึดเลยเต็มเลยจ้ะพี่น้องน้ำมันนี่ยถ้ามันมาได้ถ้าเขาบื่เหยียบบ่หยังมันนะ้พามาถึงช่วงมันเต็มลงไปเขาพูดเลยข้างล่างเลยจ้ะ ทางสั้นพี่น้องมันจะเหนื่อยๆนี่นนพี่น้องตรงเนี้ยต่ก่อนด้วยจ้ะมันจะเป็นป่าเฮทหนมืดนะมันพี่น้อง,องมใช่เ่าเห็ดมีต้นหมอกต้นไม้ขึ้นเต็มเห็ดจะออกเต็มเลยจ้ะสองฝั่งทางนี่จ้ะ เฮ็ดเอเฮ็ดเพิ่งนะจ๊ะเฮ็ดพึ่งหวานนะจ๊ะคาขาวคา,วา,วาวลายคือเต็มคือต,ตอนนี้เขาเจ้าเอาป่าออกพี่น้องอเขา,าเจ้าปลูกหญ้าแท้มาเนี่ยป่าเฮ็ดพุ่มหนูเลยเฮี้ยตรงนี้ขึ้นเต็มด้วยสองฝั่งทางนะจ๊ะเขา,าเจ้าปลูกหญ้าแทนเขาเอาป่าออกหนูเลยบ่มีบ่มีป่าเฮ็ดไอ้เก็บกินพี่น้องเฮ้ย ย่งางกับเสียงหอบพ่อใหญ่เราบริากออกกล้องพระเอกหนู้นไมล์แลมโบแมนเราบริถนัดออกก้องพี่น้องย่งางกับขีมุกไรหึ่งหึ่งดูนี่ผู้ถ่อผู้แก่ผู้ย่าผู้ยิงมาย่างออกร่างกาย เขาบริยานกันได้พี่น้องเลยอยู่นี่คนเขามันค่อยอันตรายอยู่เมืองนี้นะเพราะเขาจ้าสิบวยหุ่มกันนะนะมาผู้เดียวนูก็มาน้ำมูลนี่แหละน้ำป่าน้ำนปกติแต่ถ้าเป็นเมืองไทยฮะผมอยกเี่ลากเขาป่าเลยวะพี่น้องอยู่นี่ว่มีจะ้ะแต่ก็เป็นบางจุดบางส่วนนะนะแต่แถวหนูว่มีจ้ะพี่น้อง สันี่ระมณ์บริสุทธิ์ชาแนลจะอยู่ใส่จ้ะอยู่เป็นคนสกลนครกะจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองอยู่บ้านเชียงเครือจ้ะบ้านก็อยู่ติดกับใกล้ใกล้กรุงเทพฯติดกับหน้าโมเกษตรเลยจ้ะน้าโมเกษตรกะถ้าผ่านบุหุจักบ้านเชียงเครือกะอยู่แถวแท่าเรือหรือว่าใกล้ๆกับแอร์พอร์ตบันพาดจ้ะพี่น้องออกมาชานเมืองหน่อยนึงจ้ะ ไอแถวบ้านหนูก็จะมีมอกษตรมีวัดฒนนนะจ้ะอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลยจ้ะไปกันพี่น้องหนูก็อยู่่น้าละจา้ะเต็มเลยจ้ะถ้าทายได้ไถามหาคือจกักสาวปูนีละม,มนอยู่บ่าจา้ะแค่นั้นแหละจา้ะชื่อหนูจ้ะที่บ้านก็จะเรียกคุณซาตไอนี่ไอนี่ชื่อจริงหนูคือนีละม,มนโบซลูชแน,นลจ้ะชื่อเล่นกระปูจ้ะพี่น้องจ้ะแถวบ้านเขาจะไม่ค่อยเรียกปูเขาสิเรียกไอนี่นะพี่น้อง ไปแวะทักทายได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะทักทายอยู่แถวนั่นก็ได้จ้าแวะทักทายได้เลยจ้ะทัายอยู่แถวนั่นก็ได้จ้ะหนูก็เป็นคนสะกดนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะหนูว่าย่อย่อภูไทยจ้ะปีนี่ปีหน้าสิบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเลยเบิ่งแล้วเบิ่งส่งเลยเจ้านกดาวเลยเนี่ยออกไปใส่กับบัไดโอ๊ะน้ำมุกไหลพี่น้องจ้าโทษ อากาศมันเย็นมีละมณ์โบซิลูชแนลชื่อเล่นชื่อปูจ้าพี่น้องแต่ถ้าเพื่อนสมัยเด็กน้อยอยู่โรงเรียนอยู่บ้านเขาจะชอบงไอ้นีกันไอนมนม้มีละมณ์มีมีละมณ์เมื่อเมื่อยอ่ได้เหงื่อยย้อนอยู่เดิมมื่อในกระไดามามาจ็อกกิ้งกันจับพี่น้องจ้า บ้านเชียงคือตําบลเชียงเคืออจังหวัดสกลนครเอาย่อพทยเจ้ะบ้านของมันว่าหลายหลายสำเนียงหลายภาคหลายไอนั่นจ้ะแถวบ้านมันก็มีพุทไทยหลายอย่างเลยครับพี่น้องเ้ยไทยยผูุ้ทยกัเรื่องพุทธมันมีหลายสายพี่น้องเ้ยทงงวย่อย่อกักเลยอะไรพี่น้องแต่ที่จริงตระกูลนูน่ะเป็นยอดนำจ้ะ มีเสื้อยวนน้าจ้ะแกวลายอีสปนกับอุดอรน,นู่นนี่แถะพี่น้องแถวนครมันเนี่ยส่วนมากแกวจะอยู่แถวนั้นแหละจ้ะง้าหนูเพิ่งไปแกวจะผัดหนูผัดดำได้ผ่ดเอื้อยหนูผัดขาวไอ้หนูผัดขาวได้มีขาวสามดำสามพี่น้องอยู่บ้านมีเสื้อย้นนิดหน่อยจ้ะน้องสมัยตะกี้น้ำตรงนี้ มันจะเป็นน้ำแบบน้ำแร่แบบธรรมชาตินะจ๊ะพี่น้องไทยลงมาจากภูเขาจากเขาเจ้ากับิีพากันมาเอาขวดมากอกอน้ําตรงนี้แหละกินจ้ะตะกี้ในสมัยตะกี้อลยจ้ะสมัยตะก่อนตะเก่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เนาะเพื่อจะมาเอาน้ำมาวันนี้แหละจ้ะตะกินจ้ะเป็นน้ําแร่จากธรรมชาติเนยจ้ะแต่ตอนนี้ขาเจ้าบุกินแล้วขาเจ้าบ่อนั่นแล้วจ้ะมันมี้บ่อนใหม่แล้วจ้ะโรงงานตรงนี้อ่ะตะก่อนขาเจ้าผลิตเห็ดเป็นแหล่งผลิตโรงงาน เห็ดน้ำกินนะจ๊ะน้ำแร่จ้ะแต่ตอนนี้เข้าบริเห็ุแล้วจ้ะปิดเป็นโรง,งงานล่างไปแล้วจ้ะพี่น้องมือน,นี่กเ,เจ้าบริไซแล้วแต่น,น้ำตรงนี้ยังกินได้ขึ้นเก่าเลจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นบ่อธรรมชาติจ้ะไหลหลงมาจากภูเขาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะจ้าก็เป็นขอนไหมเลยพี่น้องให้มัไน,นไหลลงไปตรงนั้นนะจ้ะ เก่งเนาะคนสมัยตะกี้เก่งนะจ๊ะพี่น้องคนสมัยตะกี้เขาเจ้าแบบสิบคนได้นะไหลลงไปนะจ๊ะพี่น้องงามนะจ๊ะเอาขวดมาตวงกินได้จ้ะยังกินได้คือเก่าจ้ะแต่ว่า,าเพ่งแต่ว่า,าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบอ่อบ่บบอไส้ระบบนี้แล้วนะจ๊ะ ก่อนก็เป็นโรงงานโรงงานอะจ้ะเห็ดน้ำแร่ผลิตส่งใส่ขวดใส่ยังอะจ้ะอ่านี่ระเบนดโบสถ์นู้นชแนลก็ขอฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดซับสไคร์ให้ให้หนูเด้อจ้ะนี่ระเบนดโบสถ์นู้นชแนลจ้ะขอขอบพระคุณทุกเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาทักทายเขียนคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หนูจได้บรรยากาศ